สวัสดีครับ วันนี้นำทุกท่านเข้ามาชมเกมฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกครับ แมตช์ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเจ้าบ้านพบรับการมาเยือนของทางฝั่งชลบุรีครับ วันนี้เป็นแมตช์สำคัญทั้งสองทีมครับ ให้เสียงพากย์โดย FIFA Streaming เก้าสิบแปด ครับ กองเชียร์ถือว่าคึกคืนทีเดียวครับทางฝั่ง สนามช้างอารีนาครับเจ้าบ้าน แมตช์นี้ แต่ละบดินทร์ครับกัปตันทีมหายฟิตทันลงให้กับทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ได้ธีราทรบุญมาทันครับกัปตันทีมลง บัญชาการทางฝั่งซ้ายครับ ได้ทันเวลาพอดีครับ ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ หรือหกโมงบ้านเราครับ หรือว่าไม่ร้อน ไม่หนาวนะฮะ ฝนก็ไม่ตกครับถือว่าบรรยากาศดีใช้ได้ทีเดียวครับทางฝั่ง ชาวบ้านครับบุรีรัมย์ มาดูเกมกันครับวันนี้ เขี่ยบอลก่อนครับเจ้าบ้านครับ ตุกุย่าจ่ายครับ หันษาครับ นฤบดินทร์ นฤบดินทร์ครับ เปิดเข้ามาด้านกลางให้กับธีรดล ธีรดล สุภชัยใจเด็ด อืมจ่ายครับสวยครับซีระเยฟยิงลูกนี้ ติดกฤษดากาแมนครับตรงนี้โอ้โห โอกาสแรกครับเกือบนำหนึ่งศูนย์ครับทางฝั่งบุรีรัมย์ จ่ายลูกนี้ครับทำเกมดีครับทางฝั่งแนวรุก ศิระเยฟก็กองหน้าตัวใหม่ทางฝั่งบุรีรัมย์ยิงอัดกัปตันทีมทางฝั่งชลบุรีครับกฤษดากาแมน ออกข้างไปครับเป็นลูกคอร์เนอร์ครับทางฝั่งบุรีรัมย์ครับ ธีรทรครับจะเปิดคอร์เนอร์เข้ามาลุ้นทำประตูครับ เปิดเข้ามาครับธีรทรเป็นดวลกันครับทางฝั่งสุภชัย โผล่มาครับทางฝั่ง ชลบุรีครับ บุกต่อครับบุรีรัมย์รางวัลธีรทร สุภชัยครับจับบอลยาวไปครับลูกนี้ ชลบุรีครองบอลครับ เปิดโด่งขึ้นมาครับ นพพล เก็บบอลได้ทางฝั่งชลบุรีครับบุกเข้ามาครับสิทธิโชคครับลูกนี้ลูกเดียวดวลกับโอ้โหศิวรักษ์ โอ้โหลูกนี้กรรมการเช็ค พี อาร์ ครับ เหมือนดวลกันแบบ ต่างคนต่างไม่ได้ตั้งใจครับจังหวะนี้ โอ้โห สิทธิโชคพาสูครับ กองหน้า ทีมชาติไทยครับ จะเปิดเอ่อคอร์เนอร์เข้ามาครับทางฝั่ง ชลบุรีกฤษดาครับเปิดเข้ามา เป็นคิมิคายอกครับโหม่งออกมาได้ดีครับทางฝั่งบุรีรัมย์ ชลบุรีได้ของบอลครับ เป็นบุรีรัมย์สกัดออกมาได้ครับ ซิเดเยฟมาที่ดูบุย่า สุภชัย สุภชัยดูบุย่าครับอืมจ่ายไม่ดีครับเป็น ชนรงค์ ตัวโทษทีครับเป็นฉัตรมงคล ผันสา มาที่นฤบดินทร์ นฤบดินทร์ครับ กระชากมาครับนฤบดินทร์ จ่ายไปที่พีระดล พีระดลจ่ายมาที่ธีรทรอีกครั้งหนึ่ง ธีรทรครับเรียกให้เพื่อนขึ้นแล้วครับ ให้เพื่อนเติม ธีรดลครับ มาที่คาซิก อืมจ่ายย้อนหลังไปครับลูกนี้ ดูบูย่าครับพิงบอลได้ดีครับดูบูย่าหมุนตัวลูกนี้ยิงโอ้โห หนึ่งศูนย์ครับ บุรีรัมย์ออกนำชลบุรีครับหนึ่งศูนย์ครับจากลาซาน่าดูบูย่าครับผมโอ้โหชนินครับใส่ถึงเซฟไม่ ได้เลยครับตรงนี้ เป็นลูกจริงที่ ทรงพลังทีเดียวทางฝั่งดูบูย่าครับกองหน้า ร่างใหญ่ของทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนำหนึ่งศูนย์ครับ ทำได้ดีทีเดียวครับทางฝั่งคาซิกับ กด assist ครับจ่ายให้ดูบูย่าตรงนี้หมุนตัวยิงครับ มาดูกันต่อครับ ชลบุรีเคลียร์บอลครับทีมเยือนสดาเปิดครับตรงนี้เป็นพันษาที่เอาบอลลงได้สวยครับ ดูบูย่า ธีรดล จ่ายยากไปครับ เป็น ชนินเปิดมาครับ เปิดบอลโด่งมาเสร็จบุรีรัมย์ครับลูกนี้ คาซิก นฤบดินทร์ ยันสายอีกครั้งหนึ่งดีออนคูครับ นฤบดินทร์ หมดเวลาครับครึ่งแรกเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับนำชลบุรีไปหนึ่งศูนย์ครับผม มันทีเดียวเลยครับ แมตช์นี้ มาดูกันต่อครับ มาดูกันต่อครึ่งหลังครับทีมเยือนเคลียร์บอลครับ ชลบุรี นพพลครับเปิดตรงให้ชนะลงค์เอาบอลลงไม่ดี บุรีรัมย์สาดขึ้นมา เบนเดวิดเจ็บบอลได้ครับ ชาลัด เบนเดวิด จ่ายไปที่ชนะลงค์ครับกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยมาที่มูลินโยครับผมโอ้โห โดนสกิดครับลูกนี้เบนเดวิดเจ็บบอลได้อีกครั้งหนึ่งชลบุรีเปิดมากับขวาให้นพพล ลงบนหาช่องเปิดครับเปิดเข้ามาที่ วัตาล่าครับ สหรัฐอีกครั้งหนึ่งขึงบอลใส่ครับทางฝั่งชลบุรี เบนเดวิด อือเป็นบุรีรัมย์ครับสวนกลับมาครับออกมาทางซ้ายให้ทางฝั่งธีรทร ธีรทรครับ พี่อุ้ม ธีรทรจะเปิดไหมเปิดเข้าไปดูบุญยาโมงลูกนี้โอ้โห ข้ามคานครับทางฝั่งบุรีรัมย์ อืมเป็นการประสานงานระหว่างธีรทรครับกัปตันทีม เปิดมาให้ดูบุญยาขึ้นโค้งนี้ข้ามคานครับ โอ้โห เหมือนจะมีเปลี่ยนตัวครับทางฝั่งบุรีรัมย์ครับมุสคิกเข้าครับ อืม กองหน้าลูกครึ่งครับคนนี้ ธีรทร ถ่ายทอดสดผ่านทาง พี พี ที วี นะครับ บอลคู่นี้เข้าไปรับชมผ่านได้ทาง ช่อง พี พี ที วี สามสิบหก เอช ดี ครับ ดูบุญญา มาสวยครับทางฝั่งสุภชัย สุภชัยหมุนตัวลูกนี้โดนลุมครับกรรมการให้ฟาวล์ครับลูกนี้ โดนลุมสองครับเบนเดวิดกับสหรัฐลุมสุภชัยครับลูกนี้ เป็นลูกฟรีคิกระยะไกลของทางฝั่งบุรีรัมย์ครับ ธีรทร ยิงลูกนี้ครับชนเสาโอ้โหซ้ำอีกทีนึงกระโดดตบโอ้โหพีรดล บุรีรัมย์เกือบนำสองศูนย์ครับจังหวะนี้โอ้ รีบตั้งหลักบุกเลยครับทางฝั่งชลบุรีหวังตีเสมอได้ครับ สิบสามนาทีสุดท้ายครับ บุรีรัมย์นำชลบุรีหนึ่งศูนย์ธีรดล ธีรทร ธีรดลอีกครั้งครับจ่ายกลับมาที่เมคยอกธีรทร ธีรดลครับค่อยๆทำเกมระหว่างบุรีรัมย์ ดูบูย่ายิงบอลจ่ายบอลกลับหลังสุภชัยยังได้ มาที่ นรบดินทร์เปิดเข้ามาตูบูย่า โขกดวลกันนะทางฝั่งเซนเตอร์ของทางฝั่งชลบุรีกับดูบูย่าครับ สุภชัยธีรดล สุภชัยเอาบอลลงได้สวยครับลูกนี้จ่ายมาที่กลับขวาให้นรบดินทร์ นฤบดินทร์ หมุนตัวครับ ไม่ยิงจ่ายมาที่สุภชัยอีกครั้งหนึ่ง สุภชัยธีรดลยิงไกลลูกนี้เข้ามือชเนนไส้เยี่ยผมโอ้โห ทำได้ดีครับทางฝั่งบุรีรัมย์ชลบุรี หมดเวลาครับ โอ้โหเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับคว้าสามแต้มไปครับแบบนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ อ่าฟีฟ่าสตรีมมิ่งต้องขอตัวไปก่อนแล้วครับขอบคุณทุกท่านครับ